Yes <laughs> การตื่นรู้ทางกายหรือการสร้างพลังชีวิตนะไม่ว่าคุณจะ ลุกออกมาในรูปแบบไหนนะอาจจะวิ่งวิ่งหรือเดินหรือจะทำอะไรหรือลุกขึ้นมาปลูกต้นไม้พืชผักสวนครัวรดน้ำหรืออะไรก็ตามแต่คุณทำด้วย จิตและจากข้างในของคุณจริงๆนั่นก็คือเป็นผลลัพธ์ที่บ่งบอกถึงพลังจากข้างในของคุณอย่างชัดเจนว่าคุณได้สร้างพลังชีวิตของคุณขึ้นมาแล้ว แล้วการ สร้างชีวิตนะที่ดีนั้นไม่ใช่ว่าคุณลุกขึ้นมาทำ วันนี้ฉันรู้สึก นะ อยากจะทำหรืออยากจะวิ่งอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ ผ่านไป อีกเป็นเดือนเป็นโอ้หลายๆเดือนอะไรอย่างคุณก็ลุกขึ้นมาทำอีกครั้งหนึ่งนะหรือ อย่างต้นไม้ที่คุณใช่ไหมเปรียบเทียบเหมือนกับต้นไม้ที่คุณปลูกใช่ไหมคุณรู้สึกว่าอยาก ปลูกต้นไม้เหมือนกับรู้สึก in love ขึ้นมาใช่ไหมแล้วคุณก็ปลูกต้นไม้แต่ว่า เมื่อเวลาผ่านไปคุณรู้สึกไม่ชอบแล้วคุณก็ ปล่อยมันให้มันแห้งหรือเฉาตายไปหรือว่าอาจจะไม่ได้บำรุงมันอาจจะรู้สึกมัน ไม่สวยงามหรืออะไรก็ตามใช่ไหมฉะนั้น นี่ เป็นสิ่งที่ง่ายๆที่ทำให้เรา เข้าใจและรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำอยู่นั้นมันไม่ต่อเนื่องมันก็ไม่ได้มาจากข้างในเหมือนกัน สิ่งที่ไม่ได้ทำแบบสม่ำเสมอและไม่ต่อเนื่อง มันก็ไม่มาจากข้างในของคุณ เพราะฉะนั้นการจะลงมือทำอะไรก็ตามขอให้มาจากข้างในเมื่อมาจากข้างในความรู้สึกลึกๆมันก็จะปลดปล่อยพลังที่ดีขึ้นมานะหรือสิ่งที่คุณจะต้อง ลงมือทำนะค่ะเพราะฉะนั้นลุกขึ้นมานะ สร้างพลังชีวิตนะเราต้องสร้างพลังชีวิตที่ดีๆให้กับชีวิตของเรา เพื่อความสุขที่ยั่งยืนนะและความสุขที่แท้จริงในชีวิตของคุณนะและวันนี้หมอภาก็จะ มาในเรื่องของสุขภาพนะแถมท้ายสุขภาพในทุกๆคลิปที่หมอภาออกมาพูดนะค่ะ คือ ทุกๆคลิปที่หมอภาพูดในคลิปที่ว่าหมอภาได้ออกกำลังหรือรีแลกซ์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมหมอภาก็จะมาพูดอ่ะ เพราะหมอภาเองนะได้มีความเชี่ยวชาญหรือชำนาญ <laughs> ในเรื่องของ การนวดเราจะแก้อาการในการที่ ทุกคนนะเอาทีละส่วนก่อนนะอันนี้คือส่วนบนคือปกตินะบางคนก็จะปวดคิ้วปวดตาจากการ ใช้สมองมากหรืออ่านหนังสือมากหรือว่าดูอะไรคะ คอมมือถืออะไรมากก็ตามจะรู้สึกปวดร้าวตาเราจะทำไงอันดับแรกนะเราก็ต้องกึงใช่ลูกตาก่อน วนไป วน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  สัก3 รอบนะ รอบๆดวงตาวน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 ก่อนแล้วก็คิ้วนะคิ้วเราก็ใช้กดตรงนี้แล้วก็ยกขึ้นนะ ยกขึ้น รีดขึ้นมาอย่างนี้นะ กดขึ้นเยอะๆรีดขึ้นใช่ไหม หรือจะหมุนขมับสักนิดนึงนะคะ กดยกขึ้นหน่อยแล้วก็รีด แล้วมาขั้นตอน ที่3ก็คือจับตรงนี้นะมือข้างจับตรงนี้แล้วใช้อาจจะใช้นิ้วโป้งหรือนิ้วเนี่ยก็ได้นะ พยายาม ค่อยๆแบบใต้ ฐานคิ้วอ่ะมันจะเป็นมีกระดูกอ่อนจ้ะแล้วก็ใช้มือเนี่ยกดลงไป กดลงไปแล้วเราก็จะเจออะไรคะ ปุ่มอยู่เนี่ยตรงหัวตาเนี่ย พยายามกดลงไปถ้าใครรู้สึกว่ากดแล้วรู้สึกเจ็บนะแสดงว่าคุณมีปัญหานะ กดลงไปอาจจะนับ1 ถึง 3 1 2 3แล้วก็ปล่อยนะ แล้วก็ทำอีกนะ ทำอีกทำสัก3 ครั้งนะ1 2 3แล้วก็ปล่อยนะ1 2 3แล้วก็ปล่อยแล้วก็มาทำข้างนี้คือทำเหมือนกันนะคือมันจะมีปุ่มตรงนี้เมื่อทำทั้งสองข้างเสร็จแล้วคุณก็ใช้มือตรงนี้ กดเข้าไปตรงปุ่มเดิมนะ ตรงปุ่มเดิมกดเข้าไปอีกนับ1 2 3แล้วก็ดึงขึ้นนะดึงขึ้น ให้มือเนี่ย เข้าไปตรง คิ้วนะช้าๆเห็นไหม ช้าๆช้าๆแล้วก็ คือทำอย่างนี้สัก2-3 ครั้งนะแล้วคุณจะรู้สึก สบายสบายนะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากการที่เราใช้หัวและใช้สมองอะไรมากมายมันก็ เหมือนกับว่ามี สารต้านอนุมูลอิสระอะไรต่างๆอาจจะ เกาะหรือติดค้างใช่ไหมเราก็ ให้มันแบบการไหลเวียนของเลือดดีขึ้นมันก็จะ คลายตัวลงนะและที่สำคัญก็คือ ลองฝึกทำดูแล้วคุณจะรู้สึกเหมือนตาของคุณคือสว่างโล่งสว่างขึ้นนะแค่นี้เองค่ะเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะในวันนี้เพราะฉะนั้นพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย รักนะคะจากใจค่ะ อย่าลืมนะคะ สร้างพลังชีวิตของคุณด้วยตัวของคุณเอง